สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สายด่วนพี่น้องครับผมครับจะพาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับ สายด่วนจากชัยภูมินะครับพ่อชัยภูมิเด้อพี่น้อง ครับ เข้ามาแล้วตรงๆสองงวดนะครับท่านผู้ชมครับ กับงวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะลงกับตัวเลขให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับผมครับ มาฟังน้ำกันตอนนี้พ่อเพิ่นอยู่ในสายนะครับเนาะสายด่วนชัยภูมิพี่น้องครับจากพ่อชัยภูมินะครับผมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกลับมาฟังน้ำกันนะครับเนาะว่างวดนี้นะครับเพิ่นจะเน้นจะเด่นให้ชุดใดครับตอนนี้พ่อเพิ่นอยู่ในสายแล้วครับท่านผู้ชม เอาสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ครับ <coughs> สองงวดนี้เข้าตรงๆเลยบอกพ่อ
โอ้ยเข้าตรงคักตรงแน่หลายงวดพวกนึงนี่ก็
ครับ
ว่าเจ็ดสองตัวเก่ามันก็ยังเข้าอีกอยู่งวดพวกนึงเนี่ยงวดเมื่อกี้น่ะ
ครับ โอ้ งวดนี้จะเป็นจังไหนเนาะพ่อถ้าขึ้นเวทีย่ามใดเนี่ย
วันนี้ก็ขอภาวนาให้มันเข้าอีกล่ะมันเพราะว่ามันมันมาแบบเก่าแม่เลขงวดน่ะ
ครับ เจ็ดสองแม่นว่าพ่อมันจะบ่ได้สูตรตัวเก่าบ่พ่อ
ก็ จังว่า
อืม เป็นจังไดพ่อช่วงนี้ทั้งชัยภูมิ ว่านเขาว่าฝนตกดีป่ะครับ
เขาก็ว่านแล้วล่ะว่านแห้งเอาไว้โอ้ยถ้าฝนอยู่นี่ล่ะมันไปจังไดเบิดบูฝนน่ะ
ครับ ฝนคือมาแต่ทั้งทั้งกี่เดียวพ่อมาเป่งเอาน้ำในทั้งกี่
โอ้แบ่งมาทางชัยภูมินะเด้อ
<laughs> ครับ โอ
มีแต่ลมวีวีอ่ะ
้ ครับ ทั้งนี้ตกดีไหมพ่อ ทั้งนี้ตกสู้มือนี่ข้างนอกก็ยังตกอยู่พ่อเมื่อนี้ตอนนี้ยังตกอยู่
จังว่าเบิ่งข่าวเบิ่ง
ครับ
YouTube ก็เห็นแต่ว่าฝนตกฝนตกอยู่
ฝนตกพ่อเนี่ยอยู่ข้างนอกก็กำลังตกตอนบ่ายนี่ตกแห้งตอนนี้กำลังตก เอาพ่อเขาเรื่องตัวเลขเลย
จังได เลขอะ ลองเบิ่งเถอะเนาะมันสิ เข้าอีกบ่งวดนี้แต่ว่าหาก
อืม
ตามที่คำนวณเบิ่งมันก็มาทางเก่าแล้วมันก็เป็นตาเข้าอีกคือเก่าได้งวดน่ะ
ครับพ่อ มาตรงๆแล้วจะงวดก่อนสองงวดบ่พ่อหรือสาม
สองงวดมาตรงๆน่ะ
สองงวดมาตรงๆครับ
งวดสองเจ็ดสองนะครับ หลักร้อยมันหักบ่เข้าถ้ามาสามเจ็ดสองเน้นเจ็ดสองเลยล่ะ
ครับ
งวดเมื่อกี้นี่มันหักเป็นตัวรองเจ็ดสองมันเน้นเจ็ดห้า
ครับ
ก็ลองเบิ่งวันนี้ซะละเนาะว่ามันสิเป็นจังได
ครับผม
เอาบนเด้อบนนี่เด่น บนนี่หกกับเก้า
บน วิ่งหกกับเก้า ครับพ่อ
แต่ว่าตัวเน้นมันคือหกว่ะนะ
เด่นที่หก ครับ ตัวเด่นนี้ดิ
จับคู่ก็มีหกเก้า
ครับ
กับสองเก้า
หกเก้าได้จักคู่กับพ่อ
ใส่สี่คู่คือเก่าละอย่างละสี่คู่
ครับ
หกเก้าแล้วสองเก้า
ครับ
แต่ว่ากันไว้จากสองตัวเนี่ยห้าเก้ากับเจ็ดเก้าห้าเก้ากับเจ็ดเก้า
ครับ ห้าเก้ากับเจ็ดเก้า ครับ
แล้วก็เลขสามตัวปะนะ
ครับผม
สามหกเก้า
สามตัวได้จักหางก็พ่อ
ได้สี่หางคือเก่าละคันจิตัดหางใดหางหนึ่งกะ ย่านมันไปเข้าตัวตัด
ครับสาม
แต่ว่ามันก็มีตัวชุดเด่นชุดรองอยู่
ครับสามหกเก้า
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
แล้วก็ชุดกันบะนะมีสองชุด
ครับ
ห้าหกห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
ครับเจ็ดหกเก้า ครับ
นี่แหละมีสามตัวกับมีสี่ชุด
มีสี่ชุด เน้นนี่หกเก้าว่ะพ่อ
เน้นหกเก้าเลยละตัวตัวเดียวเลยละตัวเน้นน่ะแต่ว่าขันหามัน น่าก็ กันเอาล้องไว้อยู่สองเก้า
สองเก้านะครับเน้นๆคือหกเก้าเด่นร่องคือสองเก้า กันนี่คือหาเก้ากับเจ็ดเก้า
แมน
<coughs> ชุดสามตัวพ่อเน้นตัวไหนครับชุดสามตัว
สามหกเก้า
ครับ
กับตัวตัวนี้ก็ที่เป็นรองๆกันจักน้อยอยู่แปดหกเก้าเนี่ยแต่ว่าตัวเน้นแท้ๆคือสามหกเก้า
ครับ ครับแปดหกเก้านะพ่อเนาะ
ครับแมน
<coughs> ครับผม เอาชุดล่างพ่อ
ล่างงวดนี้ก็มีสองตัวแปดกับเก้า
ล่างวิ่งแปดกับเก้า ครับ
เด่นที่แปด
เด่นที่แปดครับพ่อ
จับคู่ก็มีแปดเก้า
ครับ
แปดศูนย์
แปดเก้าแปดศูนย์
แปดห้า
ครับ
แปดหก
ครับแปดเก้าแปดศูนย์แปดห้า แปดหกบอกพ่อ
เน้นที่แปดเก้าเด้อ
ครับแปดเก้าแปดศูนย์บอกพ่อ
งานแปดเก้าแปดศูนย์
แปดห้า
แปดหก
แปดห้าแปดหกครับผม <coughs> ครับ
ตัวเน้นก็คือแปดเก้าละ
เน้นเน้นคือแปดเก้า บนวิ่งหกกับเก้า
แต่ว่าก็ลองๆกันไว้อยู่ แปดศูนย์ตัวไอ้ลองๆกันไว้นะตัวเน้นตั้งแต่แปดเก้าตัวรองคือแปดศูนย์
ตัวเด่นแปดเก้าเด่นรองคือแปดศูนย์ ตัวกันคือแปดห้ากับแปดหกคุณพ่อพ่อ
แมน
ครับอืม <coughs> บนนี้มั่นใจเลยบ่พ่อหกเก้ากับสองเก้าเนี่ย
มักตัวเดียวแท้ๆคือ หกเก้า
ครับ
เบิ่งตั้งแต่จับสามสามชุดสามตัวไว้ก็มีแต่หกเก้าหกเก้าทั้งเบิดนะ
ครับ มาตรงๆเลยบ่พ่อหรือกลับกลับตัวไว้นำ เน้นตรงๆหรือกลับตัวไว้นำ
เลขที่เฮ็ดมากับพยายามเฮ็ดหลักหน่วยหลักสิบนี่เวลามันออกก็มีแต่ออกตรงๆ
ครับ อืม เพราะว่าสูตรของพ่อนี่สูตรที่เฮ็ดนี่คือปักหลักให้แล้ว <coughs> ครับคือลงให้นี่คือหลัก
แม่น ปักหลักให้แล้วมาแต่ใดแต่ไรมาแล้วล่ะ
ครับพ่อ
แต่ว่ามันก็มีมันก็มีโดนๆที่ว่ามันจะออกกลับอ่ะ
ครับผมอืม เน้นให้แล้วนะพ่อเนาะ
นี่ละเน้นให้แล้ว
ครับ สูตรพ่องวดนี้บ่ติดศูนย์เลยบ่พ่อ
ศูนย์นี่มันไปเด่นอยู่ล่างบ่ได้งวดเนี่ย
ครับ เด่นอยู่ล่างเด่นอยู่ล่างถ้ามาคือแปดศูนย์นี่บ่พ่อ
แม่นนั่นล่ะถ้ามา
อืม ครับผมอืม ล่างวิ่งแปดรองเก้าเก้านี่บ่ได้จับคู่ให้บ่พ่อจับคู่ให้แต่แปดเก้านี่มานำกันเนี่ย
นี่ล่ะจับจับคู่นี่แหละ
ครับ อืม โอ้ ชุดบนนี่พ่อมั่นใจหกเก้าคักเนาะครับชุดสามตัวสามหกเก้าแปดหกเก้าห้าหกเก้าเจ็ดหกเก้า จับให้แต่สามตัวใส่แต่หกเก้าเลยตัวนี้พ่อ
แม่นจับสามตัวที่หกเก้า
อืม ครับ
คือจังหวัดไอ้ที่คือจังหวัดที่สองเจ็ดสองวันนั้นก็มักตัวเดียวคือเจ็ดสอง
ครับ
ก็ ส่งให้เบ้าเท่าเบิ่งนั่นล่ะมีแต่เจ็ดสอง
แม่นพ่อ
แต่ว่าแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่มักเจ็ดห้าเพราะเจ็ดสองมันออกไปแล้ว
ครับ ก็เลยให้ผมให้เจ็ดสองเป็นตัวกัน
ก็เลยตัวเด่นก็เลยบ่ออก
ครับ
ไปออกตัวไปออกตัวกันงวดที่แล้วนะ
ครับ อืม เอากับ กะเด่นตามนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณพ่อชัยภูมิพี่น้องนะครับเนาะพ่อ <coughs> มั่นใจครับเพราะว่าสองงวดที่ส่งให้บ่าวเฒ่าพี่น้องครับงวดสามเจ็ดสองนี่คือ เด่นครับ งวดสามเจ็ดสองสามตัวพ่อให้ผมตัวไหนก่อนครับผม ผมจะ
ให้ สามให้สามเจ็ดสองมันออกสองเจ็ดสองนะ
อ๋อแมนพ่อให้ผมสามเจ็ดสองมันออกสองเจ็ดสองพี่น้องสองตัวเจ็ดสองตรงๆงวดที่ผ่านมา
อ่าแล้วก็เน้น แล้วก็เน้นเน้นเน้นสองตัวให้เจ็ดสองทำไมวันนั้นมันออก้
โอ งวดที่ผ่านมามาตัวกันเนาะพ่อเนาะเจ็ดสอง
มาตัวกันงวดที่แล้วเพราะว่าเจ็ดสองมันออกแล้ว
ครับ อ่าเอาครับขอบคุณพ่อชัยภูมิครับผมครับพ่อ ครับจังไดเหตุพระ เอฟ ซี เฮงๆครับผม ครับขอบคุณครับพ่อ ครับท่านผู้ชมครับสายด่วนนะครับ จากพ่อชัยภูมินะครับสายด่วนจากชัยภูมิพี่น้องนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวิ่งบนนะครับเนาะกับเด่นหกรองเก้านะครับผมสองตัว นะครับเนาะหกเก้า สองเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าเน้นถ้าเน้นคู่เดียวคือหกเก้าท่านผู้ชมครับ เด่นรองคือสองเก้านะครับเนาะห้าเก้า เจ็ดเก้าตัวกันครับผมชุดสามตัวสามหกเก้า แปดหกเก้า ห้าหกเก้า เจ็ดหกเก้าชุดเน้นหางเดียวคือสามหกเก้าครับเด่นรองคือแปดหกเก้านะครับผมห้าหกเก้า เจ็ดหกเก้าเป็นตัวกันท่านผู้ชมครับล่าง วิ่งเด่นแปดรองเก้าครับผมแปดเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดหกเน้นถ้าเน้นคู่เดียวคือแปดเก้ากับเด่นรองคือแปดศูนย์ตัวกันคือแปดห้า แปดหกครับขอบคุณพ่อชัยภูมิครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับเนาะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะอายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับผมพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ